ทุกคนปีนี้ฉันเจอโปรโมชั่นสุดคุ้มของไดเซนที่สุดเลยค่ะเครื่องดูดฝุ่นไดเซนรุ่นยอดนิยมนี้ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง 799 บาทเท่านั้นในวันนี้ นอกจากนี้เรายังมีแคมเปญทดลองใช้ฟรี 7 วันหากไม่พอใจสามารถคืนเงินได้ทันที เครื่องดูดฝุ่นที่ออกแบบใหม่ครั้งนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ไร้แปรงถ่านที่มีแรงดูดถึง 99,000 พาสคาลทำให้แรงดูดเพิ่มขึ้นถึง 8 เท่าสามารถดูดฝุ่นขยะกรวด และก้อนหินเล็กๆ ได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นช่องว่างของที่นั่งหรือคีย์บอร์ดที่ทำความสะอาดยากก็สามารถสะอาดได้ภายใน 3 วินาที สั่งซื้อตอนนี้รับส่วนลดพิเศษ 20%เครื่องดูดฝุ่นนี้มี 3 ฟังก์ชันใหม่ เป่าฝุ่นเติมลมและฟังก์ชันบรรจุสุญญากาศนอกจากจะดูดขยะแล้ว ยังสามารถเติมลมให้กับเรือคายักหรือบอลลมเก็บรักษาผลไม้ และผักในสุญญากาศ และบีบอัดจัดเก็บเสื้อผ้า และผ้าห่มได้ในเครื่องเดียวโปรโมชั่นส่วนลด 20%นี้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นพลาดแล้ว จะเสียใจแม้ว่าจะไม่พอใจก็สามารถคืนเงินได้ตลอดเวลาเครื่องดูดฝุ่นนี้ มีขนาดเท่าฝ่ามือน้ำหนักเพียง 380 กรัม เบาและสะดวกในการพกพาตั้งแต่เปิดตัวมาในสัปดาห์แรก ก็ได้รับรีวิวดีๆ มากมายถึง 100%การออกแบบไร้สายชาร์จเร็วมาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูง ชาร์จครั้งเดียวใช้ได้นานถึง 2 เดือนแผ่นกรองนาโนมีความสามารถในการระบายอากาศป้องกันฝุ่น และกันน้ำสามารถล้างและใช้งานซ้ำได้ วันนี้เป็นการขายตรงจากโรงงานในราคาพิเศษเฉพาะเวลาจำกัดเพียงมื้อเดียวก็สามารถซื้อเครื่องดูดฝุ่นนี้ แต่เรายังมีแคมเปญทดลองใช้ฟรี 7 วันหากไม่พอใจสามารถคืนเงินได้ทันที รับประกันสินค้าของแท้พร้อมรับประกัน 10 ปีคลิกที่ลิงก์นี้ เพื่อซื้อทันทีหมดแล้วหมดเลยอย่าพลาดนะคะ